สวัสดีค่ะโค้ชพิรัตน์ค่ะวันนี้ก็จะมาชวนรวยไปด้วยกันกับธุรกิจ oxcash ธุรกิจเทรนใหม่เว็บ 3.0 ธุรกิจที่รันอยู่บนบล็อกเชนไม่มีเจ้าของไม่มีตัวกลาง ธุรกิจ ที่ลงทุนน้อยก็คือใช้เงินหลักร้อยในตอนนี้นะคะ และก็เป็นธุรกิจที่ทำง่ายหาเงินง่ายถ้าเรามีความเข้าใจ และที่สำคัญเรามีห้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา สำหรับที่ หลายๆคนกำลังมองหา รายได้เสริมอาชีพเสริมคนที่ตกงานว่างงานหรืออยู่ที่บ้านเฉยๆธุรกิจ oxcash เป็นธุรกิจที่ลงทุนหลักร้อย แต่รับรายได้ไปตลอดชีวิต หรือรับรายได้วนไป ไม่รู้จักจบจากสิ้นจนกว่าจะไม่มีอินเทอร์เน็ตทั้งโลก ธุรกิจ oxcash เป็นธุรกิจ ไม่มีเจ้าของไม่มีตัวกลาง เงินเข้าในระบบ 100% ออก 100% ทันทีออกมาหาผู้ใช้ระบบอย่างเราๆคือธุรกิจ oxcash เนี่ย ไม่มีเจ้าของไม่มีตัวกลางรันอยู่บนบล็อกเชน เงินเข้าในระบบ 100% ออก 100% ทันที ธุรกิจ oxcash เป็นธุรกิจอีกอย่างหนึ่งก็คือธุรกิจกระแสเงินสด เราสามารถหาเงินได้ทันทีเราสามารถสร้างรายได้ได้ทันทีหลังจากที่เราสมัครแล้วเราสามารถไปแนะนำเราก็จะได้ค่าแนะนำทันที 40% 40% ก็คือเราจะได้เป็นเหรียญ TRX มา ธุรกิจ oxcash มีทั้งหมด 15 ตะกร้าหรือ 15 สล็อต ตะกร้าที่ 1 จะใช้เหรียญ TRX อยู่ 200 เหรียญ TRX ตะกร้าที่ 2 400 เหรียญ TRX ตะกร้าที่ 3 800 เหรียญ TRX ก็คือจะเพิ่มขึ้นเท่าตัวจนถึงตะกร้าที่ 15 ก็คือ 3 ล้านเหรียญ TRX คนที่จะทำธุรกิจ oxcash ได้ก็คือจะต้องไป สมัคร หรือไปโหลดเอากระเป๋าทอนลิงโปเนี่ยเพื่อมาไว้ซื้อเหรียญ TRX เพราะว่าเหรียญ TRX เนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนของธุรกิจ oxcash หรือเป็นสินค้าของธุรกิจ oxcash ธุรกิจ oxcash เป็นธุรกิจการเงินดิจิตอลที่มีเหรียญทอน TRX เป็นตัวขับเคลื่อนหรือเงินดิจิตอลสกุลทอน TRX เป็นตัวขับเคลื่อน ก็คือเราจะต้องไปโหลดเอากระเป๋าทอนลิงโปเนี่ย มาไว้ซื้อเหรียญ TRX ในการสมัครทำธุรกิจ oxcash ธุรกิจ oxcash เป็นธุรกิจ การเงินดิจิตอลที่รันอยู่บนบล็อกเชนไม่มีเจ้าของไม่มีตัวกลาง เงินเข้าระบบ 100% ออก 100% ทันที ออกมาหาผู้ใช้ระบบอย่างเราๆธุรกิจ oxcash คือมีทั้งหมด 15 ตะกร้า ตะกร้าที่ 1 200 เหรียญ ตะกร้าที่ 2 400 เหรียญ TRX แล้วก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนถึงตะกร้าที่ 15 3 ล้านเหรียญ TRX แต่ทุกคนจะต้องสมัครเหมือนกันหมดก็คือตะกร้าที่ 1 200 เหรียญ TRX ก็จะใช้เงินอยู่ประมาณ 750 ถึง 800 บาท คือการสมัครครั้งแรกเนี่ย ก็คือตะกร้าที่ 1 200 เหรียญ แต่ก็จะมีค่าธรรมเนียมด้วยค่าแก๊สด้วย รวมแล้วก็จะใช้เหรียญ TRX เนี่ยประมาณ 310 เหรียญ หรือใช้เงินอยู่ประมาณ 750 ถึง 800 บาทในตอนนี้ แต่ก็อยู่ที่การขึ้นลงของเหรียญแต่ละวันด้วย ธุรกิจ oxcash เป็นธุรกิจ การเงินดิจิตอลที่มีเหรียญทอน TRX เป็นตัวขับเคลื่อน ตอนนี้เงิน TRX เนี่ยก็มีการซื้อขายกันอยู่บนกระดานเทรดทั่วโลก ก็จะมีมูลค่าอยู่ที่2บาท30 2บาท40 2บาท50 ก็คือเงิน TRX ก็จะมีการซื้อขายกันอยู่บนตารางอยู่บนกระดานเทรดทั่วโลกถูกต้องตามกฎหมาย เป็นตัวขับเคลื่อนธุรกิจ oxcash คือคนที่จะทำธุรกิจ oxcash ได้ก็คือจะต้องมีเหรียญทอน TRX เราก็ไปโหลดเอากระเป๋าทอนลิงก์โปรเพื่อเอามาสมัครทำธุรกิจ oxcash ก็คือเหรียญ TRX ธุรกิจ oxcash เป็นธุรกิจ ที่ทำง่ายหาเงินง่าย ถ้าเรามีความเข้าใจและที่สำคัญเรามีห้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา สำหรับหลายๆคนที่กำลังมองหารายได้เสริมอาชีพเสริม คนที่ตกงานว่างงานหรืออยู่บ้านเฉยๆธุรกิจ oxcash เป็นธุรกิจที่ลงทุนหลักร้อย แต่รับรายได้ ตลอดชีวิต ก็เลยอยากจะชวน มารวยด้วยธุรกิจ oxcash ชวนมาทำธุรกิจ oxcash เพราะเป็นธุรกิจที่ลงทุนหลักร้อยแต่รับรายได้วนไปไม่รู้จักจบ หรือรับรายได้วนไปตลอดชีวิต เป็นธุรกิจ ที่ทำง่ายหาเงินง่าย คือจะมีรายได้อยู่2ช่องทาง ก็คือค่าแนะนำตรง 40% ค่าบริหารทีมใต้สายงาน 60% เงินเข้าในระบบ 100% ออก 100% ทันทีออกมาหาผู้ใช้ระบบอย่างเราๆ สำหรับหลายๆคนที่กำลังมองหารายได้เสริมอาชีพเสริมว่าจะลงทุนทำอะไรดี ธุรกิจ oxcash ตอนนี้ลงทุนอยู่ หลักร้อย ประมาณ 750-800 บาท อยู่ที่การขึ้นลงของเหรียญ TRX แต่ละวัน เป็นธุรกิจ Decentralized ก็คือเป็นธุรกิจไร้พรมแดนไร้ตัวกลาง สามารถทำได้ทั่วทุกมุมโลก ไม่ใช้บัตร ไม่จำกัดอายุ ไม่ใช้เบอร์โทร ไม่ใช้ book bank ไม่ใช้อีเมล ใช้แค่โทรศัพท์มือถือที่มีอินเทอร์เน็ตเพียงเครื่องเดียวก็สามารถทำได้ และที่สำคัญนะคะ ทำได้ทุกวัย อยู่ที่ไหนก็ทำได้ สำหรับคนที่สนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะ ยินดีให้คำแนะนำ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ สวัสดีค่ะ